โดราเอมอนตอนเปิดร้านฝึกสัตว์เลี้ยง
อ้าวเดี๋ยวเถอะโถอย่าปล่อยเรี่ยราดอย่างนั้นสิ หยุดนะทาโร่บอกให้หยุด
อ๋อน่ารักจังเลย
อ้ามาสิจ๊ะ นี่แหละพี่จังนกแก้วของฉัน
เหรอ
อ้าไปสิไปเลย
อ๋ออ้าว
มานี่มา <laughs> เป็นไงล่ะน่ารักมากเลยใช่ไหมล่ะ ชิจุกะจังน่ารักชิจุกะจัง
โอ้โห งั้นหนึ่งบวกหนึ่งเท่าไหร่
ขนาดนั้นตอบไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกไม่ได้
เชื่องดีจังเลยเนอะ
ก็เพราะว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆก็จ้าฉันน่ะใช้ช้อนไม้ไผ่ป้อนอาหารให้ทีละคำเลย
อ๋อ งั้นเหรอ ถ้าเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กก็จะเป็นแบบนั้นสินะ
โนบิตะ นอนตั้งแต่หัววันเลยเหรอ
ไม่สบายหรือยังไงเนี่ยฮะ
อ๋อ ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
ถ้างั้นก็ลุกสิ
เออเออ
ฮะ อะไรอ่ะเออ ไข่เหรอ
เออคือแบบว่ามันอ่า
ให้ตายสิคิดอะไรอยู่กันนะ
เอ๋ อยากจะเลี้ยงไก่ที่สามารถยืนบนมือได้งั้นน่ะเหรอ
อืมถ้าหากเลี้ยงมาตั้งแต่แรกเกิดนะมันก็จะเชื่อแล้วก็ยอมยืนบนมือเราไงเล่า
<laughs> มันจะเป็นไปได้ยังไงเรา <laughs> โอ้ยขำกลิ้งหายใจไม่ออกเลย
ก็เพราะอย่างนี้นะ ยังไงก็ไม่มีใครตั้งใจฟังเรื่องของฉันอยู่แล้วล่ะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
อ๋อที่จริงนะมันก็มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นอีกนะ
เอ๊ะ
เอ่อเวลาแบบนี้มันต้อง ขนมดังโกะตราโมโมทาโร่ อืมถ้าเราเอาขนมนี่ให้นกกระจอกนะเออ
หืม
นั่นนั่นนั่นมานี่แล้ว มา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  นี่เห็นไหมเป็นไงแค่ใช้ไอ้นี่มันก็เชื่องแล้วเห็นไหม
มีวิธีนี้ด้วยเหรอเนี่ย
อ่า
ฮะตรงนั้นมีนกพิราบอยู่ด้วย อยากกินขนมดังโกะไหมเอามากินเลย ว้าวนกพิราบเกาะมือแล้ว
เห็นไหมนายสั่งอะไรมันก็ทำได้ทั้งนั้นล่ะมันเชื่องจะตาย
บิน กลับมานี่ ขอมือ บินวน
เออ
ยกปีกหน้า
มาทำหมดเลย
หมอบ วิดพื้น
โอ้ย
สุดยอด
ปะโถยมันทำอะไรแบบนั้นน่ะขนมเนี่ยมีฤทธิ์สามสิบนาทีนะ แต่ว่าถ้าฝึกแบบเดิมซ้ำไปเรื่อยๆถึงไม่ต้องกินขนมมันก็จะเชื่อฟังที่นายพูด
ถ้าใช้ขนมนี่เราสามารถฝึกสัตว์ได้ทุกชนิดเลยเหรอ
อืมก็ใช่แล้วล่ะ
เฮ้ยจริงดิ เท่านี้ก็เรียบร้อย
อ้าวกำลังทำอะไรอยู่เหรอ เออเออ ร้านฝึกสัตว์เลี้ยงเปิดแล้ววันนี้ไม่ว่าสัตว์ชนิดไหนเราก็ฝึกให้ทำตามคำสั่งได้ทั้งนั้นค่ะบริการยี่สิบเยนต่อหนึ่งตัวโดยโนบิตะเออเออ
บินไปโปรยให้ทั่วเมือง
มาใช้หาเงินแบบนี้ไม่ได้นะ
น่าน่า ไอเดียแปลกใหม่แหวกแนว
ทำไมที่ได้เป็นแบบนี้ทุกทีนะเอาของวิเศษให้นายยืมทีไรไม่เคยมีเรื่องดีๆเลยนะไม่ไหวอ่ะ
เปี่ยมด้วยพลังความคิดสร้างสรรค์ ฉันได้ฉลาดอะไรอย่างนี้นะ
ขอโทษนะคะ คุณร้านฝึกสัตว์เลี้ยง
ฮ่าคนแรกมาแล้ว
โอ้ย เฮ้ย
พี่ฝึกสัตว์เลี้ยงได้ทุกชนิดจริงๆเหรอคะ
อืมรับรองเลย
เจ้าตัวนี้นี่แหละค่ะ พอจะฝึกขึ้นมาแสดงโชว์ได้ไหมคะ
ก็เออลองดูก่อนก็แล้วกันนะ อ่ะ เอาล่ะเต้นสิเจ้ากระต่าย
ฮะ
ฮ่าสำเร็จ
ยอดเลยยอดเลย
พี่ไม่คิดเงินนะบริการพิเศษจ้ะ
เออเธออยู่ร้านฝึกสัตว์ใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะครับ
เห็นว่าฝึกสัตว์ได้ทุกชนิดเลยสินะ งั้นอยากจะให้ช่วยหน่อย ไอ้ตัวนี้นี่แหละ
นะปะปะปลาทอง จะจะจะลองทำเท่าที่ทำได้นะครับ ให้กินทั้งลูกคงไม่ไหวอะเนอะ อ่ะ หืมหืม กระโดด สำเร็จ
โอ้
ไปได้สวยแฮะ
โนบิตะ
ฮะ
ฮ่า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 นายช่วยไปฝึกจิรุจิรุของฉันให้ทีดิ
ได้เลย
จีรู้จีรู้ของเราเนี่ยเป็นเด็กดีมีมารยาทนะจ๊ะไม่เคยทำอะไรรุนแรงหรอกนะจ๊ะหนูอุ้ยตายตายตายโอ้ยฮะ อุ้ยโอ้ยไม่ไหวเลยนะต้องทำตัวดีๆหน่อยสิจ๊ะ เออแต่ว่ายังไงเขาก็เป็นแมวนะ เอาจริงๆนะถ้าฝึกให้จับหนูได้มันก็ดีนะ
อ่าแต่ว่าที่บ้านเราคงไม่มีหนูอยู่แล้วล่ะครับแม่ครับ
เชื่อมือผมได้เลยครับ
โหยกินเยอะขนาดนี้ไม่เป็นไรเหรอ
แบบนี้แล้วรับรองได้ผลอ่ะจิรุจิรุวิ่งไปจับหนูมาเยอะๆเลยนะ
โอ
ว้าตายโอ้ย
้ ฮะ
ฮะ
โอ้ย
โอ้โห เล่นทำการค้าแบบนั้นน่ะมันยังไงมันก็ต้องห้ามอ๋อไออ๋อ โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยหนูมาทั้งฝูงเลยไม่ไหวไม่เอา
เยอะ
ตาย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 แล้วโอ้โอ้โอ้ยอย่านะอย่า
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ว้าวไม่เอา
อืม <laughs> ดีแฮะยิ่งทำยิ่ง work
เฮ้ยโนบิตะ
อ่ะอ๋อเอ้าใจแอน
ที่บอกว่าสามารถฝึกสัตว์ให้ได้ทำตามคำสั่งได้ทุกชนิดเนี่ยมันเรื่องจริงงั้นเหรอ
อืมใช่
ถ้าโกหกแกต้องชดใช้มาพันเยนด้วยนะเข้าใจเปล่า
เออ วางใจฉันเถอะน่า
ดีละถ้างั้นไปฝึกหมางี่เง่าของฉันให้หน่อยดิไปเลย
ฮะ
หมูนี่มันเอาแต่นอนขี้เกียจดูไม่มีชีวิตชีวาซะเลยดูดิเห็นป่ะ
อืมเห็นแล้ว
เปลี่ยนมาให้เป็นหมาที่ทำตามคำสั่งทุกอย่างทีดีนะ
เรื่องนั้นง่ายนิดเดียว อ่ะเอานี่ไปกิน
ฮะ ฮะ
ขอมือ
โว้
ยืดสองขา
ฮะ
วนไปวนมา
โอ้เฮ้ยสุดยอดเลย
เป็นไง ไปก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะอะไรอีกเล่า
ฉันจะรอให้มันทำอะไรหลายๆอย่างนะแล้วแกอยู่ดูก่อนนะเอาละเมื่อกี้แม่ให้ฉันไปซื้อของแกสอนมันซื้อหน่อย
จะจะแบบนั้นนะสงสารมันนะ
เอามา
อ่ะอ่ะ นี่ใจแอน
จะทำไมเล่าฉันจ่ายเงินให้แกแล้วนะเอาออกไปซื้อของได้แล้วเจ้าหมาไป
โอ้โห
อุ้ยเราดีนี่ ดูสิเฮ้ยซื้อมาได้ครบตามที่สั่งเป๊ะเลยด้วยอ่ะ
เก่งจังเลยนะ
ดีละงานต่อไปก็คือไปกวาดสวนเลย
เอา อืม ให้มันทำขนาดนี้จะดีเหรอ
ทาเคชิไปซื้อของมาแล้วเหรอ
ซื้อมาเรียบร้อยแล้วครับแม่
แล้วกวาดสวนเสร็จหรือยังล่ะ
ใกล้จะเสร็จแล้วครับแม่
แล้วการบ้านทำหรือยัง
เอ้ยจริงสิมีการบ้านด้วยนี่เราอัพไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวจะไปทำแล้วครับเอาละกวาดเสร็จแล้วไปทำการบ้านให้ด้วย
อะอะไรกันล่ะ
อย่างงงอย่างงง
แบบนี้คงไม่ไหวหรอก
นี่ ฉันมีงานให้แกทำอีกเยอะแยะเลยรู้เปล่า จริงดิแม่กำลังอยู่ร้านด้วยรีบทำความสะอาดห้องให้แม่ตกใจดีกว่าเอาทำความสะอาดซะเร็วทำให้ดีทำให้ดี ดูฝุ่นด้วย ถ้าเสร็จแล้วให้ล้างจานต่อดีกว่ามั้งเนี่ย
เอ้ย
เร่งมือหน่อยได้เปล่า
ใจแอนทำแบบนี้มุกุน่าสงสารมากเลยนะ
นี่ โอ้โหหน้าหมาของฉันเกี่ยวอะไรกับแกด้วยอะฮะ
เออ ฮะ
อ้าวเฮ้ยจานแตกแน่เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
นี่มัน
โอ้โหเฮ้ย ทำอะไรของแกเนี่ยแตกหมด
เพราะใจแอนนั่นแหละไปบังคับให้มันทำงาน
เอ้ย
ทาเคเช
แม่จะเดินมาแล้วทำไงดีโนบิตะช่วยคิดหน่อยดิ
ก็ถามฉันแล้วฉันจะถามใครเล่า
เฮ้ยจริงดิ
ทำอะไรของแกเนี่ยให้ตายเถอะ เฮ้ย
เอ้ยแม่จ๋า คือว่าผมมีเหตุผลซับซ้อน
เฮ้ยเจ้าทาเคเช
เออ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 อ่ะ
เอ อ ตา ย
เออ
อัน อืม
เออเออตายตายตาย เออ
นี่โนบิตะเอาขนมนางกอคืนมา เอาเหรอเอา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 คือเอา
เออ เออ เอ้ยแม่
แม่ใจแอน
ตอนเนี้ยขนมยังออกฤทธิ์ก็เลยว่าง่ายดีอยู่หรอก
พอเชื่อแม่อายเขานั่นเนี่ยเว้ยช่วยหน่อยดิทำอะไรสักอย่างดีโดเรมอน
ทำอะไรเรา
แล้วต่อไปจะทำยังไงดีอะ
เอาจะไปรู้เหรอ
แม่จ๋า
อืม แล้ว